เอา
แม่จะว่างามบ่
ทำไมมานอนบ้านย่าล่ะ ฮะ
เออเสียไหมพรม
เจอกันฝน
เสียไหมพรมเสียคือข่อยซื้อให้เจ้า
นี่ ทำไมมานอนบ้านย่าล่ะลูก โอ้ย นอนเพิ่งตื่นพี่น้อง
ตัวใดรุ่น
วันนี้คือได้มานอนบ้านย่าเนาะให้น้ำเยื่อยให้เขามาน้ำเยื่อยอีก
อืม
ก็เลย พามาบัดนี้มานอนบัดนี้ พี่พีมอาบน้ำหรือยัง
เจ้ามัก
โอ้อาบน้ำแต่หัววันเลย
ที่นี่
เอ้า
ใส่ ที่ใด
ให้
บ่อีหยังก็
เยื่อยเยื่อยเยื่อยเขามาบ้าน
ที่ม่วง
ให้น้ำเยื่อยก็เลยต้องพามาอีก นอนหลับบัดนี้
มีหลายลาย
แต่ว่าเสียหนาวจะเอาตัวน้อย ตัวน้อยมันบ่งาม
เอาน้องออก
มันหัด
เอาเหยียบขี้ข้านก่อน เหยียบขี้ข้านก่อน
น้ำไม่อาบ
No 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 ข้าวโพด No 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 no
ให้เราเก็บปอกมัน
No No พูดดิ No พูดดิ No No พูดดิ กำลังเกี่ยวอยู่ No แม่บอกพูด no ดิ
No No
No.
No
เร็วๆพูด เสียงฝนมาอีกแล้ว
No.
เออ
เอาบอกพี่ใหญ่ No
No.
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใช่
No
No No
No วะ
อม
เอาอู้ดวงที่ขาดเห็นบ่หนูกันนั่นเบิด
No
เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
จ้า เอาของตรงทุจ้า
เอาเต็มมือเต็ม
โอ้ย
อัน no
ได้อยู่ได้เศร้ากันตื่น
พูดดิอัน no พูดดิ
No.
กัดให้มันแบวแน่แพ้วจริงแหนได้
มาออก
มันกัดบ่แหนบ่นั่นมันกัดบ่ได้
ไว้กางเกงไม่ใส่ ใส่แต่อีเพิร์ดเหรอ ฮะ
อาบน้ำแต่มื้อเช้านี่บ่ได้อาบอีกมันหนาว
ฝานมน้องฝานมน้องไปไหน
มึงแม่เฮ็ดให้ไหม
เหี่ยวไป
ยังใส่เรือเพิร์ดอยู่
มึงแม่เฮ็ดให้ นี่กัดตรงนี้ลูก
มันแก้วแหนบ่ได้มันต้องเอาออกไว้จังซี่
No No ไม่เห็นพูดเลย ฮะหยอง
อ่ะไม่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 นี่
ทุจ้าหรือยังหยอง
อ่ะ
<laughs> กินข้าวโพด กินข้าวโพด หายมาน้ำใหญ่ว่าสันนี่พี่น้อง คิดฮอดเยื่อย เล่นน้ำกันมื้อนี้เยื่อยสิเข้ามาในบ้าน
โอ้ยแต่แม่นหยองเนาะ
ผมยาวคักแล้ว
เฮ้ย
เก็บไว้มันเบิ่งตอนมันใหญ่
เดี๋ยวก็เศร้าหยอง
แล้วไงกับเปีย ไงจังเพิ่พิมพ์เปีย
แต่ว่าแต่หน่อยอยากให้หยองยังซี่ไปตลอดนะพี่น้องหยองจนเป็นผู้ใหญ่
ยังไม่ได้เสีย
มันก็หยองไปตลอดล่ะนี่
พุ่นล่ะ เออ
ยังไม่ได้เสียเงินดัด
เออจังบ่ได้เสียเงินเรียนดัด
บ่หยองมันบ่หยอง
เพื่อนน่ะ เป็นได้ No no
ข้าบ่ยองนี่ยาวเลย
ยาวเออยาวจะน้องอาบน้ำ พี่ตกพี่แล้วตกหลังแล้วเนี่ยแม่
นี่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 
ฮะ
ระวังเด้อน้ำเต็มซ้ำเต็มหยังอยู่ตรงไว้นะ ระวังก่อนเร็ว
No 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 no
ปากมึงกินนี่ยังมาคือเขียวเนี่ย
อันกินน้ำเขียว
กินน้ำเขียว
กินน้ำเขียว
เขาเอาแซ่ช่องแข็งเขาเฮ็ดเป็นสลับดี
ไม่ กินบ่เนี่ย
กินข้าวโพด
เบงแล้ว เบงหนาเบงแล้ว
เงี้ยวโอ้อื้ออื้ออื้อ
พี่ หน้าเบงแล้ว
โย
โยว่าไรแล้วโอ้ย
โย
คือเบงแห้งแต่ลูก
โย
นี่
โย
นี่
เบงแล้วบ่
เดิน
อ
กวน
ดูละ
ืดอืดอืด
เดิน
โยเอาไหม
โอ้ยพอกำลังถ่ายคลิปขี่แตกใจพี่น้อง
ย่านแต่เพิ่นบ่ฮู้ติ
นี่ของอย่าง
ขี่แตกแล้ว
มันบ่ทันได้ขี่เด้มัน
เนี่ยอืด อืด
อย่าเมา
กินแซ่บแซ่บ
กินว่าขี่ว่า เบงละ
เอาแม่กินนะ
ยุงกัดลูกข่อยบ่
ให้แม่กินนะยุ่งกัด
อยู่แขนศอกอ่ะ
ไปดาดได้อูผู้ใดบุ
เออเอายังมาท่า
ยุ่งด่านแล้วน่ะ
เอายังมาท่า
ขนาดพัดลมทอคักๆกระดาษ
แม่เอายังมาท่าอย่าเกาอย่าเกา
เอามอง
เบอร์3เนี่ย
หืม
เอายาน่ะมาทางนะยาเขียว
ไปก่อนพี่น้อง
ปากมาเลย
ยาหมองเบิดแล้ว
นี่นี่ นี่นี่มาเล่นบ้านยา
ป่วยบ่ได้บ้างไปอย่างคือใส่ดาดได้
นั่น
นานเห็นบ่
อูน้อง
เอาไม่ไว้เร็ว
อีหยังอ่ะ
อันนี้
โอ้ยมันสิเบียด
บ่เป็นหยัง
เอาใส่ข้างในใส่ข้างในน้อง
ตาเสียตา
เอาอันนี้เอาอันนี้
สีนั่น
เอามันหนึ่งด้วย
เอายามาท่าให้น้องเร็ว
เอากระเป๋าแม่มาไป
มันร่วงดัง
เป่ายายมาเร็ว
นี่เนาะ
มาท้าให้น้อง
นี่เนาะ
เป่ายายอยู่ไหน แกงแล้วเหรอบ่บี
ได้ไป
No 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 no
ขนาดพัดลมจอคักๆ
no ถ้ายา ถ้ายาถ้ายายาก็ยุ่งดัก
ส่วนนั่งท่า
เอ อ
มักคือหยังพันว่าท่าอย่าพวน
อ
โอ้
ี
ขอท่าแน่
เฮ็ดใจใช่ปะ
ขอท่าแน่ พี่เน่ขอท่าแน่ยา
อ่ะยิ้มหวานก่อนค่ะยิ้มหวาน
พุ่นแกนซอข้างพุ่น
อืมนี่
นี่ล่ะ
อ๋อดิ เออ
ป้ามาท่าหลายเถอะ
ทา เออพออีหลาบ่เล่นบ่เล่นเดี๋ยวมันแสบตา มันเข้าตาแสบเด้
ป้าเข้าไปทำธุระปะ
พุ่นกูตำผักกระตูเห็นบ่
ตำพักตูใส่ปาก
ป้าตักพักกระตูใส่
ผักกระตูทั้งนั้น ตำบักอันก่ออันได้
นี่นี่
อันนั้นก่อได้ไปอันนั้น
ทาให้ย่าดิ
ป้าตำตะเดิง
ก่อได้ไปตอก
ตำตะเดิง
เพิ่นอยากทา
กระบ้านก่อนโอ้สวัสดีค่ะ
เพิ่นอยากทา อี อยากทา อยากทาเอ๊ะ มักซอกกระเป๋ายาญาตัวพี่น้อง ยาย่าอย่าไปเล่นนะลูก
กระเป๋ายาย่ากับกระเป๋ายาปะนวล
ได้นะ
สมัยตะกี้ตะหน่อยก็มักซอกตาหมาก สมัย
ออกปากเลย
ต้องหาเงินบ่หาเงินเหรียญบ่
ยา เออซอกหาเงินสมัยยาเคี่ยวหมากตะกี้
เอาอีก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 
ตะหน่อยมักซอก
โอ้คนสวย หมดแล้ว
ซอกหาเงินเหรียญเพิ่นเอาไว้
ผู้ใดคนสวยยกมือขึ้นใครสวยยกมือขึ้นใครสวยยกมือขึ้น
น้ำเก่งคูน น้ำกระป๋องเก่งคูนไหมพี่น้อง
นี่ เอาไหม
เอา
เอา
เอา จะไปไหน จะไปไหนลูกจะไปบ้านแล้ว
ไปไหนเข้าห้อง
มึงสิไปไส
สิไปหยัง
จะไปไหน จะไปไหน
สิไปไส
เข้าห้องกันแล้ว
สิไปเขาตะห้องแท้
ลูกลูก ลูก
มันมีธุรกิจของมันอยู่เด้อธุรกิจอยู่ในห้องบ่บ่แม่น
ขี้แตก
ขี่บ่นี่
แม่พ่อเขาไป
เออ
โอ้ยขี่นี้จากกูแต่นะ
พ่อ
อี
คือมีหรือบ่แน่อ้อมใจ
ก็ยังว่าขี่
ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
ว่าเหม็นขี่